ของสิทธิเทคนิครื่นราริกสาราน
ยิ้มเบิกบานหวานอารมณ์
พบแต่มวลมิตรชื่นชีวิตน่าชม
ล้วนรื่นรมสมอุรา
ไทยเยอรมันชื่อหอมเมืองไทยยอมไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีกับ นักศึกษา ที่สำเร็จการศึกษาประจำปี 2567 นะครับทั้งระดับปวช และปวส ที่สำเร็จแล้วนะครับทุกคนเนี่ยที่รับวุฒิในวันที่ 9 มีนาคม 68 นักศึกษาทุกคนนะครับไม่ว่าระดับปวช หรือปวส ต้องทำเรื่องที่ทะเบียน อันที่หนึ่งก็คือทำเรื่องขอจบนะครับ แล้วก็อันที่สองต้องมาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับของวิทยาลัย พอถ่ายรูปเสร็จก็สามารถที่จะไปติดรบได้ นะครับแล้วก็ มารับรบได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเพราะว่ากระทรวงจะอนุมัติให้เราจบได้ในวันที่ 31 มีนาคม 68 นี้นะครับ นักศึกษาที่จบไปแล้วเนี่ยบอสอยากจะฝากนะครับข้อคิด 5 ข้อแล้วก็ข้อที่ควรระวังอีก 2 ข้อ นะครับข้อคิดอันแรกก็คือต้องเป็นคนที่ขยันนะครับ พูดง่ายๆว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยจะคอยวาสนาต้องขยันเลย นะครับ อันที่สองก็ต้อง ประหยัดนะครับประหยัดก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามีรายได้เท่าไหร่รายจ่ายเราต้องน้อยกว่ารายได้หรือเท่ากับรายได้ไม่งั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นดินพอกหางหมูของเรา ถ้าเราใช้เงินเกินตัวเมื่อไหร่สิ่งนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เรา ไม่มีอนาคต ซื่อสัตย์นะครับสำคัญมาก เพราะฉะนั้นไปทำงานบริษัทไหนก็ตามนะครับเรื่องการตรงต่อเวลาเรื่องการซื่อสัตย์ต่อบริษัทอย่าไปเอาเปรียบบริษัทเพราะบริษัทอยู่ได้เราอยู่ได้ ถ้าบริษัทอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นระยะยาวไม่ดีเลยนะครับความซื่อสัตย์เนี่ยจะเป็นตัวทำให้กิจการเจริญ รุ่งเรืองไปเรื่อยๆแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นไงครับอยู่กับบริษัทได้นานแสนนาน นะ อดทนสำคัญมากไม่ใช่มีปัญหานิดหน่อยก็โวยวายหรือมีอะไรต่างๆย้ำเลยนะครับเขาจ้างเราไปแก้ปัญหาไม่ให้เรามาบอกปัญหาเขานะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาเนี่ยต้องคิดว่าทำไงจะแก้ปัญหาให้ได้ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับต้องฝึกตัวเองไว้ นะครับว่าชีวิตจริงคือปัญหาเราต้องสนุกกับการแก้ปัญหาเราก็จะมีชีวิต ในอนาคตแบบยั่งยืนและมีความสุขและสนุกกับมัน อันสุดท้ายก็คือในเรื่องของความกตัญญูนะครับ โดยเฉพาะกตัญญูกับพ่อแม่กับคนที่มีบุญคุณหรือครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นพยายาม นะครับใส่ใจโดยเฉพาะกับพ่อแม่นะครับสอบถามท่านโทรไป เป็นไงบ้างสบายดีไหมแม่สบายดีไหมพ่อแต่ไม่ใช่ว่าโทรไปโอนเงินมาเดี๋ยวนี้500ต้องใช้ด่วนอะไรเงี้ย โดยที่ไม่มีเหตุผลเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ อีกสองข้อคิดที่บอสอยากจะฝากก็คือเรื่องการพนันเนาะ เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้การพนันมีในบ้านเราเนี่ยเนื่องจากเจ้าหน้าที่เราไม่เข้มงวดเนาะ มันก็เลยมีการพนันออนไลน์การพนันบ่อนการพนันแล้วก็สุดท้าย ก็จะตั้งคาสิโนใหญ่อีกเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเข้าไปในส่วนของการเล่นการพนันเนี่ย ง่ายมาก สำหรับประเทศไทย เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใกล้มันหรือถ้าเราบอกว่าเอ้ยเรา เล่นเพื่อสนุกก็เล่นทีละ50 บาท100ให้สนุกสนานเล่นไปกับเพื่อนแต่ไม่ใช่เอาเงินทั้งเดือนเนี่ยไปเล่นในวันเดียวแล้วหมดเลย หลายคนได้เงินหมื่นที่แล้วนะบอกว่าเล่นหวยวันเดียว10,000หมดแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อันตรายมากนะครับ อีกอันสุดท้ายก็คือเรื่องของยาเสพติด เราเห็นว่ายาเสพติดนี่มีเกลื่อนกลาดเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ได้เข้มงวด นะครับไม่ว่าร้านขายใบกระท่อมเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำกระท่อม4x100ยาไอยาเคยาบ้าอะไรขายเต็มไปหมดเพราะว่า พวกร้านเหล่านี้บอกว่าจ่ายเจ้าหน้าที่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะจับเพราะฉะนั้นส่วยมันมีไปหมดเลยเต็มไปหมดเต็มบ้านเต็มเมืองทุกเรื่องเลย เพราะฉะนั้นยาเสพติดเนี่ยมันระบาดมากแล้วก็เข้ามาในบ้าน ในเมืองไทยได้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยอย่าไปยุ่งกับมัน ที่เห็นเพื่อนที่ติดยาเสพติดเขาพยายามดึงอย่าให้เพื่อน ไปคุกคีกับสิ่งเหล่านี้ วิทยาลัยยัง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะ เราก็รณรงค์ให้เด็กที่จบปวช.3 ของเรา เรียน ต่อปวส.ที่เราทุกแผนกเลยแล้วก็เด็กไหนที่หาที่ฝึกงานไม่ได้บอก วิทยาลัยจะหาที่ฝึกงานให้กับเด็กเหล่านี้และที่สำคัญที่สุดเรามีกองทุนเนาะ เราตั้งกองทุนบอสตั้งกองทุนสำหรับอะไรครับสำหรับการไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วหลังจากคุณเรียนภาษาได้แล้วเนี่ย คุณก็สามารถทำงานที่ญี่ปุ่นได้5ปี นะครับแต่คุณต้องได้ N5 ก่อนแล้วไปเรียน N4 ที่นู่นนะครับหรือภาษาเกาหลีระดับเบื้องต้นคุณได้ก่อนแล้วก็สามารถที่จะไปเรียนบอสเป็น support ในส่วนของเงินทุนเหล่านี้ หรือภาษาจีน แม้กระทั่งภาษาเยอรมันเยอรมันเป็นประเทศเดียวในโลกที่ไปเรียนหนังสือแล้วได้ตังค์เนาะ เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับ ว่าเรามีกองทุน แล้วเรายังพัฒนาเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้กับนักศึกษาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบแลนระบบอินเทอร์เน็ตบัญชีที่เรียนจากระบบคลาวด์ได้การขายการตลาดเราร่วมมือการทำ TikTok ขายออนไลน์ไลฟ์สดนะครับการโรงแรมเรา co กับโรงแรม ทั่วประเทศเลยแล้วก็ในส่วนของ ร้านอาหารดังๆต่างๆเราก็ co กับเขาร้านกาแฟดังๆเพราะฉะนั้นในส่วนของช่างอุตสาหกรรมนี่เรามีไปหมดเลยนะครับเทคโนโลยียานยนต์เราก็จะ ส่งเสริมเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าและในเรื่องของไฮโดรเจนเพิ่มเติมนะครับเทอมหน้าถ้าก็มาเรียนจะได้เรียนเทคโนโลยีไฮโดรเจนในเรื่องของทางด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้าเนี่ยก็เรียนในเรื่องของ high technology ไม่ว่าเรื่องหุ่นยนต์เรื่อง automation เรื่องของ PLC Control เรื่องของระบบเครื่องเสียงซ่อมโทรทัศน์นะครับแล้วก็ระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้โอกาสที่คุณจะตกงานเป็นศูนย์เลย วิทยาลัยของเรายังมีโครงการช่วยเหลือเด็กยากไร้ด้วยนะครับเด็กระดับปวช 7 สาขาของเรา เรียนไม่เสียสตังค์ ค่าหอพักก็ฟรีนะครับก็จะช่วยในเรื่องของค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าเก็บขยะนิดหน่อยเท่านั้นเองส่วนปวสเสียค่าใช้จ่าย เราเรียนเหมือนที่เยอรมันนะครับเราจะสอนเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามความต้องการของตลาดเราสอนอยู่4อย่าง Safety ความปลอดภัย Standard มาตรฐาน Skill 60-70% นะครับ แอปพลิเคชัน ก็คือการใช้งานที่นี่ เรียนแล้วไม่รู้ที่ใช้งานเราไม่สอนนะครับฝากผู้ปกครองเปลี่ยนค่านิยมแล้วก็สนใจก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยมันแผนก ของแนะแนวนะครับอาจารย์รัตนา ฝากไว้เลยครับเด็กที่จบปวชและปวสแล้วจะมารับวุฒิได้ หลังจากที่ยื่นขอจบแล้วก็ถ่ายรูปกับเราแล้วในวันตั้งแต่วันที่1เมษายน68เป็นต้นไปครับขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณมากครับ